โอเคครับ และที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ deck ที่ผมจัดไว้แล้วนะ คือ ถามว่าทำไมต้องกางให้ดูเลยนะครับ จะได้เห็นง่ายๆเนาะ แล้วก็ผมมานั่งดึงเทียไบมันดูลำบากในโปรแกรมครับ ก็เลย ลากให้ดูเลยนะครับ อ่ะ ก็มาดูที่เกรดศูนย์นะครับ ก็เป็นตัวเริ่มครับ ride จั่วใบหนึ่งอยู่แล้ว แล้วก็ผมใส่เป็นดอห้าครับนะ เป็นดอ พี จี ใบหนึ่ง แล้วก็เป็นดอน้องไข่หนึ่งใบครับ ฮิวสี่คีเจ็ดแน่นอนครับ เป็นธรรมดาเนาะ จริงๆเรื่องนี้ผมมองว่าใส่เป็นเอ่อคีแปดดอสี่ก็ทำได้ครับ แต่ว่า ถ้าใส่เพิ่มอีกสักใบสองใบผมว่าช่วยในเรื่องเอ่อพลังในการฟาร์มนะครับ ในการดอจะช่วยได้เยอะมากๆเลยเนาะ ผมเลยเพิ่มมาแค่ใบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าคุณอยากกะว่าแบบเอาคีตีอย่างเดียวเลย ไม่ไม่กะจั่วไม่กะฟาร์มช่วยเลยก็ ยัดเป็นคีแปดไปเลยก็ได้ครับนะ แต่ว่า ผมส่วนตัวผมจัดเลขเจ็ดนะครับนะ คีเจ็ดกำลังดีนะครับเกรดหนึ่งครับนี่คนนี้ครับก็เป็นตัวทิ้งไตเนาะควร ride เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นตัวน้องเก็บหลุมสามใบ แล้วก็น้องเอ่อจั่วทิ้งอีกสามใบครับนะ ต่อมาครับเกรดสองผมใส่เป็นน้องลงใบมือจั่วสี่แล้วก็น้องใบหลุมสี่แล้วก็น้องตัวตี ตัวตีได้ใบหลุมได้มือ สี่นะครับจัดง่ายมาก แล้วก็เกรดสามครับผมกลัวหลุดนะครับกลัวหลุดฐาน Lost Legend ถ้าไม่เล่นฐานถ้าไม่เล่น Lost Legend คือเล่นยากมากนะก็เลย ใส่ Lost Legend แค่สี่นะครับแล้วก็ไม่มีเกรดสามตัวอื่นเลย คือไม่มี ride คือไม่มี ride เลยนะครับ แล้วก็เป็นเกรดสี่นะครับเจ็ดใบนะผมใส่มิเตอรี่แฟร์สามแล้วก็ชื่ออะไรวะ เอ่อชื่ออะไรกูจำชื่อไม่ได้ทีเลย ไอเดียไลท์ดากอนเอออีกสามครับนะก็ ตัววานิลาโง่นั่นแหละอย่าไปคิดมากครับนะ ก็ จะใส่น้อยกว่านี้ก็ก็ได้ครับถ้าถ้าถ้าลดที่เกรดสี่ไปใส่เกรดสามเพิ่มก็ทำได้แต่ว่า คือมันจะหมด deck เร็วมากเชื่อคุณเชื่อป่ะว่าว่าแม่งใส่เจ็ดใบเคียเนี่ยหมด deck เร็วชิบหายเลยนะครับ ซึ่งสตาร์ทอะถ้าดีอะครับ เอ่อ ride line หรือว่า ตอน ride อะไรเงี้ยคุณควร ride พวกแถวบนพวกนี้ให้หมดเลยนี่ ride เป็นตัวทิ้งไต้แล้วก็ตัวเกรดสองใบมือแล้วค่อยเป็นตัวฐานนะครับถึงจะเรียกว่า deck เล่นได้นะครับถ้าคุณเผลอไปหลุด ride ตัวอื่นสักตัวอื่นอย่างเงี้ยพวกเนี้ยถ้าคุณเผลอไปหลุด ride พวกเนี้ยคือคุณแม่งซวยหมาคุณจะเล่นยากสัตว์เลยคุณจะแบบเล่นยากอะอะ เพื่อเพื่อเป็นตัวอย่างนะครับผมจะขอล็อกมือสามใบนี้ไว้นะครับส่วนที่เหลือผมขอทำการสับ deck นะแล้วก็เอาเข้า deck อย่างจริงๆจังๆนะครับ คือจริงๆอ่ะผมสามารถโชว์ให้คุณให้ดูได้นะว่าเอ้ยต่อให้ ride หลุดอ่ะมันก็เล่นได้แต่ว่าผมอยากให้ให้ ride line เป็นสามตัวนี้ไปเลยเพื่อที่อะไรเพื่อที่คุณได้รู้ว่าอ๋อถ้าเล่นอย่างเงี้ยมันจะเล่นมันจะเป็น combo มานี้มันจะเล่นง่ายกว่านะครับถ้า ride ตัวอื่นอ่ะมันก็คือ ride vanilla คือคุณจะไม่มีเทคส้นตีนเลยเพราะว่าเทคมันอยู่ช่อง rear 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 guard หมดเลยใช่แล้วแล้วคือต่อให้ผมเล่นให้ดูอ่ะคุณก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าอ๋อก็ ride ตี ride ตีจบมันไม่ทำอะไรไงคุณเข้าใจใช่ป่ะผมผมก็เลยคิดว่าอืมถ้าถ้าเรา เอ่อถ้าเราจะแบบว่าโชว์การเล่นแล้วก็เทคนิคเนี่ยเราควร ride ที่มันแบบตัวมันมี skill ตัวมันได้ใช้อะไรคิดนิดนึงนะครับนะพวกนี้คือแบบ คืออ่ะแล้วอีกคำถามหนึ่งนะครับผมตอบให้เลยนะเผื่อใครถามไม่รู้อะใครถามไม่ถามไม่รู้อะกูจะตอบอะเออ พี่ใส่เกรดเกรดสามแค่สี่ใบมันจะไม่หลุดเหรอพี่คือ deck เนี้ยผมมองว่า เอ่อการจั่วการจั่วและการช่วยบายการทิ้งอะไรเงี้ยมันเยอะมากนะเหมือนน้องคนเนี้ยน้องคนนี้ก็เห็น ride มาปุ๊บก็ได้จั่วทิ้งละ ก็มีโอกาสที่ผมจะได้จั่วเกรดสามยังมีการได้เช็คผมใส่ draw trigger ผมใส่คนนี้นะที่บายมือได้จั่วด้วยคนนี้นะครับที่ตีฮิตก็ได้บายมือจั่วเหมือนกันนะคือตัวตัวช่วยจั่วเยอะมากนะครับผมเลยมองว่าอ่ะต่อให้ใส่สี่มันน้อยก็จริงแต่ว่าโอกาสที่เราจะ draw ได้อะผมมองว่ามันเยอะ นะครับเพราะมันมันมีมันมีการช่วยอะไรพวกนี้ตลอดเลยนะครับก็ต้องต้องลองดูนะว่าว่ามันว่ามันแบบจะได้แค่ไหนเชียววะนะโอเคนะตอนนี้ผมขอทำการเอ่อเอาการ์ดทุกใบนะครับ โยนใส่กองแป๊บนึงลากไม่ติดอ่า โอเคโอเคทำไมไม่กดงี้แรกวะ ด้วยฉะนั้นนะครับผมขอล็อกมือไว้สามใบนี้นะครับนะเพื่อที่จะได้เห็น combo ข้าวนะครับส่วนที่เหลือผมก็ จะไม่เกี่ยวกันนะอันนี้คือการสับ deck ครับผมสับรัวๆเลยไหมนี่สับ deck โอเค อ่ะสมมติว่าจั่วมาห้าใบครับอ่าปึ๊บปึ๊บ อ่ะมืออย่างนี้ก็ได้มืออย่างนี้ก็ได้ไม่ได้แย่ครับ มีเกรดสี่ไว้บนมือไม่ได้แย่ครับนะแล้วก็เปลี่ยนมือใบหนึ่งจั่วอีกใบโอเคจั่ว trig เหมือนเดิมโอเคครับ กรณีนี้ผมขอเริ่มหลังละกันนะให้ดี Gear คือเริ่มหลังจะดีกว่าครับเพราะคนนี้มี text ตี hit เนาะ ไอฝ่าย ride จั่วจบ turn ครับตาเรา ride เข้าเดินจั่วครับ อ่ะ ride ไปจั่วครับ โอเค ลงอะไรไม่ได้ครับไม่มีเนาะไม่มีก็ตีไป ได้เช็คครับปุ๊บอ่าไม่มีอะไรตีฮิตปุ๊บผมบายมือใบหนึ่งครับผมบายใบนี้นี่ ได้จั่วครับโอเคจั่ว trig มันเป็นธรรมดาครับนะตอนเล่นใน area ผมก็จั่ว trig โคตรบ่อยเลยนะครับโอเค ตาเขาเขาตีเรา damage check ครับ draw trigger โอ้โหยังโมจั่วไปจั่ว trig โอเคกูว่าละไอสัตว์เอ้ย <laughs> โอเคครับอ่ะ trig หนึ่งเขาอาจจะหยุดเขาอาจตีเราไม่เข้าละเราเข้าจั่วไปครับโอ้โหจั่ว trig อืม กูไม่แปลกใจละลงมาครับ skill ครับบอกว่าเมื่อลงเนาะ เวลาบายคนเนี้ยผมแนะนำครับให้บายการ์ดที่เป็นเกรดสองนะครับผมอาจจะบายไปนี้สักใบหนึ่งบายได้จั่วคืนครับโอเคผมลงครับ คือถ้าผมไม่มีหลุมอะผมบายทิ้งเลยได้บายครับจั่วครับ โอเค อืม ถ้าบายไปมันก็ ไม่ดีอะเนาะอืมตอนนี้เราก็นั่งดูเกรดครับตอนนี้เกรดเจ็ดแล้วถ้าผมไต้เป็นเอ่อ Mystery Fair ตาหน้าบวกได้บวกคีละอ่ะเล่นแค่นี้ก่อนก็ได้ครับไม่ต้องรีบเนาะใจเย็น อ่ะ ถ้าถ้าคิดว่าเขาตก trig ก็เอาข้างตีก่อนแล้ว van ค่อยตีแบบได้เข้าไปปึ๊บอ่ะฮิว สมมติว่าฮิวได้แล้วกันอะอยากฮิวอะเออไม่รู้อะอยากฮิวอะอ่ะจบเลย โอเคครับตายอีกฝ่ายอ่ะเขาตีอะไรเราอาจจะเสพนะเราก็รับอีกสอง dam พาเวนอ่ะเขาอาจเผื่อเขาโมขี้มา โอเคเนี่ยนี่นี่ตกไปนี่หายไปสองใบนะเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะถ้าถ้าคุณใส่สามอ่ะแม่งเหลือใบหนึ่งนะเล่นยากนะ โอเค turn จั่วโอเคกูจั่วทิ้งละแม่ง ไม่เป็นไรครับ stand draw แล้วก็ ride ไปปึ๊บได้ gift ครับ gift ส่วนมากถ้ามีข้างก็ลงข้างครับถ้ามีตัวตีผมก็ลงข้างไว้ตลอดแหละ แต่ว่ากรณีนี้คือผมไม่มีการทิ้งไตโอเคไหมอืมผมก็จะให้ van ไปละกันนะงั้น อืมก็ซวยหมาไปครับนะ ผมก็ ทำอะไรไม่ได้ครับ ไม่ก็ผมก็ลุ้นนะครับว่าบายคนเนี้ยลงมือใช่ไหมผมอาจจะบายเอ่ออืมบายหมื่นห้าก็ได้อะผมก็อาจจะจั่ว โอเคผมจั่วทิ้งไตผมก็ทิ้งไตไปงี้ก็ได้ครับนะก็ก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าว่าแต่กิฟผมไปไหนล่ะ <laughs> กิฟเอ้ยเอากิฟมา นี่ ก็ตั้งไว้ที่แวนละกันนะ เอออันนี้ก็ลุ้นดวงได้นะครับนะแล้วมันก็ดูดกิฟผมไปอีกละ โอเคถือว่ารู้แล้วกันว่ากิฟไว้ที่แวนนะโอเคไหมอย่าอย่าไปคิดอะไรมันกับมันเลยนะครับ อืมนั่นแหละโอเคทีนี้เราก็ไปไปครับนะ search การ์ดมาครับ ก็ถ้าบายครบเร็วครับก็มิเตอรี่แฟร์มาครับตุ่ม เทคฐานครับบอกว่าเมื่อมีการไล่ทำครับ counter blast สอง ผมได้จั่วครับฟึบโอเคได้จั่วตัวตีมา แต่ว่าเทคครับเกิดไปแล้วนะเมื่อมันลงช่อง van ครับนี่มีเกรดรวมกันเป็นแปดนะครับเท่ากับว่าผมอะตอนนี้บวกได้บวกคีครับโอเคไม่ได้แย่ครับถ้าเล่นงี้คือไม่ได้แย่ ทีนี้เราก็ลองดู drop หน่อย ดูหน่อยซิว่า drop มีเกรดอะไรไหมมีเกรดสองโอเคดีครับลงคนนี้ครับบายจากหลุมออกไปตุ้ม บวก สามพัน ครับคนนี้ตีสามคนนี้ก็ตีสามครับนะ ก็ทำอะไรไม่ได้ครับเอา van ซัดเลยสามได้ครับได้หนึ่งได้สองได้สามโอเคไม่ได้แย่ <laughs> ก็ได้มีมือทิ้งไตนะอย่างน้อยก็โอเค อ่ะเขากาดไม่กาดไม่รู้ครับสิบสาม สิบสามจบ turn โอเค เป็น turn ที่ไม่เป็น turn ที่ไม่ได้แย่ครับพอจบ turn เราใช่ไหมเรา retire คนนี้ครับแล้วก็เอาการ์ดกีสามเมกโซครับมา ride นะก็คือคนนี้มา ride ใหม่ตุ้มได้ gift ครับ ผมอาจจะแบ่งให้ข้างไปสักข้างหนึ่งโอเค อ่ะทีนี้ตาหน้าเขาอาจจะตีผมอ่ะอุ้ยเจ็บหนึ่ง dam อุ้ยเจ็บอีก dam อะไรอย่างงี้ผมปล่อยอพาแวนอ่ะผมอาจจะเสพ ปุ๊บอ่ะอาจจะมีข้างหนึ่งที่แบบตีแรงมากๆอ่ะกูปล่อยโอเคผมห้า dam ไม่ได้แย่ครับ dam นำไม่ได้แย่เอาจริงๆนะ แล้วแต่อยู่ที่ว่าเราเจออะไรนะครับอ่า โอเคครับเข้า turn ผมครับ turn จั่วโอ้ ตัวช่วยบายคือเยอะมากนะครับให้ดีก็ Ride เอา gift ครับ ride เอา gift อ่ะผม เพื่อความเท่าเทียมผมแบ่งให้ตัวละ gift เลยนี่ stride นะครับจะเป็น act เนาะกดตอนไหนก็ได้นะครับเอ่อถ้าเป็นเช่นนี้แล้วผมขออืม ผมขอ call นี้ก่อน call ไว้หลัง rear ก็ได้ call ครับ soul blast สองใบครับ ถอดเกรด เกรดสามไปสักใบก็ได้แต่ว่าใน drop ผมมีเกรดสี่อยู่แล้วเนาะผมก็ถอดเกรดสามไปถอดเกรดสองไปตุ้ม soul blast สองใบเนาะ soul blast สองถอดกับอีกใบนี้ ไปครับ ผมเก็บ ผมเก็บการ์ดเกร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 ดอะไรก็ได้เนาะแต่ถ้าเก็บเกรดสามขึ้นไปอ่ะผมได้จั่วผมเก็บคนนี้ครับ นี่ จริงๆมันต้องมันต้อง soul blast ตอนเก็บเกรดสามนะโอเคแต่ไม่เป็นไรผมรู้ว่าเจ็บเก็บคนนี้มันก็ได้จั่วโอเคไม่ได้แย่ผมลงมาเพิ่มครับตุ่ม อันนี้อันนี้ตายนี่มาโอเคโทษทีอันนี้คือมือนะ มันมันมันงงๆหน่อยขอโทษนะคือ จริงๆมันเอาเข้ามือเราก็ได้นะแต่ว่าผมเอามือออกไปแล้วอะ ดูงี้กว่าให้ดูง่ายๆนะครับโอเค stride อะเรากดตอนไหนก็ได้นะครับเรากดทีหลังก็ได้นะผมจะกดทีหลังเลยเพราะว่าผม อืม ตอนนี้เกรดมันเท่าไหร่แล้ววะ แปดเก้าสิบโอ้ยไม่ถึงหรือว่าถึงวะ อ่ะผม call ครับผมบายคนนี้ครับสิบสามละผมได้จั่ว สิบสาม คือมิสเตอรี่แฟร์มันขอสิบสามถ้าผมจะข้าม turn ต้องสิบเก้าต้องรอตาหน้าครับไม่ถึงผมก็อาจจะ call คนนี้ไปก็ได้ครับนี่อย่างนี้ โอเค เอ้ยไม่ได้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 ผมไม่มีไตนี่ว่าเท่ากับว่า ถ้าอย่างนี้ผมคือสิบสามอืม อุ้ยเล่นยากไง จริงๆผมจริงผมน่า soul blast เกรดสามไปนะมันจะได้จะได้พอดีเนาะแต่ไม่เป็นไรกรณีนี้คือก็ทิ้งไตไปครับอย่าไปคิดมาก search deck ครับ อุ๊ โทษทีผมควบคุมไม่ค่อยช่ำชองเท่าไหร่นะ search deck ไปเอ่อคราวนี้มาไตครับ ปึ๊บสับกอง โอเคเทคทานครับตอนไตบัสสองจั่วเปลืองหน่อยครับโอ้โหเกรดสี่ที่นี้เพิ่งได้กวนตีนมากเลย ไม่เป็นไร เทคครับคนนี้เห็นแวนการ์ดลงมาครับผมได้จั่วหนึ่งใบครับ ผมทิ้งใบหนึ่งครับ ถ้าผมทิ้งเป็นเกรดสามหรือมากกว่าครับผมชี้สามตัวบวกห้าพันครับชี้เลนนี้เลนนี้แล้วก็คนนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ครับหรือชี้ให้แวนก็ได้นะชี้แวนให้แวนแรงๆผมก็ชี้แวนชี้นี้ชี้นี้นะ เพราะผมมีคนนี้มาผมก็เลยคอมาได้ตุ่มอย่างนี้เล่นง่ายครับเล่นง่าย ทีนี้เท่ากับว่า อ๋อตอนลงมา ไม่ต้องลงละตอนลงมาครับ ด้วยความที่ ด้วยความที่ผมลงมาใช่ไหมมันต้องชี้ หกตัวเนาะบวกหมื่นแต่ว่าอย่างนี้คือเท่ากับว่าเงี้ยบวกห้าบวกห้าบวกห้าอย่างนี้ก็ได้แล้วก็ทั้งบอร์ดบวกหมื่น เท่ากับแม่งจะโคตรแรงคนนี้ จริงๆมันลงมา late แล้วผมเก็บไว้ก็ได้เก็บไว้เผื่อเป็นทิ้งไตนะเพราะมือไม่มีเกรดพวกนี้เลยนะครับก็แวนเปิดธรรมดาครับสามได้ครับ ได้แรกครับดอพาวข้างนี้ครับจั่ว จั่วอะไรจั่วเกรดสองได้สองดอพาวข้างนี้ครับจั่วจั่วอะไรจั่วเกรดสอง final check ครับอุ๊ยเฮียไม่เปิดทั้ง deck หยิบมาใบเดียวฟึบโอเคเกรดสี่ไม่ได้แย่ อย่างเงี้ยคือเล่นง่ายนี่คือเล่นง่ายมากนะครับ โอเคตีเสร็จก็อะไรก็ตีต่อตีต่อตีต่ออ่ะจบ turn ก็เอาออกไปครับเอาเกรดสามมา ride ตุ่ม ในสภาพนอนนะครับได้ gift อีกใบหนึ่งเนี่ยมันจะเล่นประมาณเนี้ย deck มันเล่นไม่ยากเลยนะครับ deck เล่นไม่ยากเลยเล่นแค่นี้แหละจริงๆอ่ะสมมติว่าเขาอ่ะยิงอ่ะ retire ปุ๊บอ่ะการ์ดง่ายมากคือแบบคุณเห็นไหมผมมีดอผมอาจจะปาแบบ พวกตัวที่แบบไม่ได้ใช้อะไรอย่างงี้ถ้าตาหน้าผมคิดว่ามันจะเล่นสองนี้ผมก็เก็บไว้อะไรอย่างงี้เก็บใบหนึ่งไว้ทิ้งไตก็อ่ะอ่ะอ่ะงั้น แต่ตาหน้าข้าม turn อ่ะผมควรเก็บคนนี้ไว้ครับผมก็อาจจะปาอ่ะ พี จี ใบนี้ไปอ่ะผมปา heal ไปผมปา พี จี อะไรไปปื้มจบโอเค เข้า turn ครับ stand and draw แล้ว deck เชี่ยเนี้ย deck มัน deck มันหมดเร็วมากเนี่ยเห็นปะแป๊บเดียว deck เหลือสิบเอ็ดใบละ อ่ะก่อนนี้คือผมกะไม่ ride แล้วนะผมกะไม่ ride นะ แต่ว่าผม ผม call ไปเลยแล้วกันนะ call อย่างนี้ไปครับ ผม bind ครับนี่เดี๋ยวผมบายก่อน อืมเกรดถึงไม่ว่าผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะผมบายเกรดสี่ไป กี่ใบแล้ววะ หนึ่งสองสาม เอ้าเชี่ยหมดแล้วหมด deck แล้วหนึ่งสองสามสี่หมดแล้วโอเคไม่เป็นไรตัวเพราะด้วยความที่ตัวเก็บผมไม่ขึ้นด้วยแหละถ้าตัวเก็บขึ้นมันอาจจะเล่นง่ายกว่านี้นะครับ แต่ไม่เป็นไรตอนนี้เราก็บายเท่าไหร่แล้วสิบเจ็ดแล้วโอ้แค่นี้ก็เยอะละ ผมก็ไตเป็นคนนี้ไปเลยก็ได้ไตไปเลยสุด deck ครับ มีไม่เอ่ย มีอ่ะเหลือเหลือเหลือไตมาครับสับกอง เทคคนนี้ครับ มีใบรวมเกรดเป็นหนึ่งเนาะผมเตะ rear อีกฝ่ายเตะ rear ตัวเอง เป็นห้าครับผมเปิด top call เปิด top ครับโอเค call มาครับ แล้วก็ text text สิบเอ็ดครับถ้าเป็นเทคล่างสุดนะสิบเอ็ด call สองใบจาก drop ลงช่อง rear ครับแล้วก็เลือก rear guard เราสามใบบวกห้าพันครับ อืมผม ขอไปไหนดีเอ่ย search deck search ใบนี้คนนี้มันต้องลงจากมือเนาะ คนนี้ต้องเห็น van ลงแต่แต่จริงๆจะลงไว้เลยก็ได้นะแต่ส่วนมากมัน มันไม่ค่อยมีเนาะก็ ถ้าไม่คิดมากก็ call เกรดสี่มาก็ได้ครับใบหนึ่งแล้วก็ อืมมีตัวอะไรอยากเปลี่ยนไหมคนนี้จริงๆไม่ได้ใช้แล้วก็โยนทิ้งไป เอาเป็นเอ่อคนนี้ก็ได้ครับคนนี้ได้ใช้ประโยชน์เยอะอยู่นะ call มาอย่างนี้ก็ได้ครับนะเพราะ van เราเป็นเกรดสี่ไงเราเอามา call มาตีได้ละ อืมอาจจะเล่นอย่างนี้ก็ได้นะครับคนนี้ก็ลงจากมือเนาะก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วก็จิ้มสามตัวครับหนึ่งสอง สามงี้ก็ได้บวกห้าพันห้าพันนะครับแล้วคนนี้ครับ van ลงมาครับจั่วใบหนึ่งครับโอเคกูจั่วทิ้งเอ่อทิ้งใบหนึ่งครับนะ ก็ เผื่อเปลี่ยนโชคชะตาเนาะทำอะไรไม่ได้อะซัดเลย ตีครับนี่ สองไดครับคนนี้ไม่บวกไดเนาะบอดครับบอดครับโอเคกูไม่จั่วก็จบละ <laughs> แล้วก็ตีตีเนี่ย deck deck จะเล่นประมาณนี้ครับ deck จะเล่นไม่ยากเลย จบตาก็โอเค ก็เอาเกรดสามมา ride ครับ โอเค ride ปุ๊บได้ gift ต่ออะไรเงี้ย deck มันจะเล่นประมาณนี้ครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าเล่นดีๆอ่ะมือจะเหลือการ์ดเยอะมากๆครับ ต่อให้ว่าอ่ะคุณได้ trig ก็ดีไปไง แต่ว่าอ่ะต่อให้คุณได้บอร์ดก็จริงใช่ไหมแต่แต่แต่อย่าลืมนะว่า ต่อให้ได้บอร์ดอ่ะเราก็ยังถือว่าโอเค เรายังมีการ์ดมาเป็นทิ้ง stride อะไรเงี้ย ผมก็มองว่ามันเป็น deck ที่เล่นสนุกครับนะ ก็ overall โดยรวม deck จะเล่นประมาณนี้ครับ ก็ลงลงไว้ก่อนอะไรงี้ แล้วค่อยทิ้งมือไตอะไรงี้ แล้วก็ให้เราบายบายหลุมให้ดีครับ ต้องคำนวณพวกหลุมพวกอะไรให้ดีเนาะ บางทีแบบก็ก็เล่นไม่ยากครับ พวกนี้นะจะดีมากๆเนาะ แต่ถ้าดีคือต้องมีคนนี้ในมือ spare ไว้สักใบสองใบก็ดีครับ หรือว่าจะไปเพิ่มคนนี้ใส่เป็นสี่ก็ได้นะครับ ถ้าลดจริงๆก็อาจจะลดไอ้ไตวานิลาออกใบหนึ่งแล้วก็ใส่เป็นคนนี้สักสี่ก็ได้ครับ เพราะว่า กรณีที่เราเล่นแบบเราไตทุกตาอย่างเงี้ยบางทีแบบ Mystery Flare มันจะอยู่ใน drop เยอะไม่ก็บางทีตก dam บางบางทีก็ต้องไปบายนะครับ ก็ต้องจัดสรรเรื่องเกรดให้ดีนะเพราะว่าเราเน้นบายก็จริง แต่ว่าเราต้องเน้นบายตามเกรดด้วยเนาะยิ่งเกรดเยอะก็ยิ่งดีครับ แต่ว่ากรณีนี้คือผมไม่หนักเกรดสามเลย ผมไปหนักที่เกรดสี่ซะมากกว่าครับ ก็ลองไปจะจัดดูนะ หรือถ้าไม่ชัวร์ก็ลองดูหา list Gear ภาค V ช่องอื่นๆดูเป็นประกอบการตัดสินใจก็ได้นะครับ อ่ะโอเค ก็จบที่นี้กว่านะครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์นะ กด sub ด้วยนะครับ ถ้ามีคอมเมนต์ยังไงกับเอ่อ deck Gear ภาค V ก็เมนไม่ได้นะ แบบพี่มันจริงๆแล้วมันก็เก่งนะ แต่ว่าพี่จัด deck โง่ไปหน่อยก็ก็เมนมาได้นะ อืม แต่โอ้ผมผมคิดว่าที่ผมจัดนี้คือผมนี่คือเล่นเข้ามือจริงๆนะ เดี๋ยวถ้าถ้ามีคนเรียกร้องแบบว่าพี่ลองจัด deck fight ให้ดูซิก็อาจจะไปลองเล่นในแอร์ให้ดูนะ ก็ตามนั้นแหละเราดู โอเค ไปละ บ๊ายบาย